สาระสร้างสรรค์สนุกสนาน ก่อนจะถึงจันทร์ Yeah.
ลานยา คิว ซี Confidence เผยผิวกระจ่างใส แอนมั่นใจค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ถึงสอง
กลับมาช่วงที่สองรายการก่อนจะถึงจันทร์ค่ะอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแล้วนะคะวันนี้เราจะคุยกับโค้ชแอร์โฮสเตสถามว่าทำไมต้องมีโค้ชอ่าอย่างทีมวอลเลย์บอลหญิงนะคะถ้าไม่มีโค้ชออสแบบเก่งๆดีๆแบบนี้เนี่ยไม่มีทางที่ทีมไทยจะไปถึงฝั่งฝันได้อย่างที่เราเห็นกันวันนี้แน่นอนที่สุดอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สาวๆไทยหลายคนแอนเชื่อว่าเยอะมากนะคะที่ยังอยากจะเป็นอยากจะไปสอบได้อยากจะบินอยากจะเป็นนางฟ้าหลากหลายความฝันเหล่านี้เนี่ย จะเป็นไปได้ก็ต้องมีโค้ชดีๆดูแลและฝึกฝนก่อนที่จะไปสอบนะคะวันนี้เราก็เลยเชิญโค้ชคนหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์การบินมาสิบกว่าปีค่ะ คุณสุทธินันท์มณีหล่อสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียกคุณแหม่มนะคะ
ดีค่ะคุณแหม่มเลยละกัน
เรียกโค้ชแหม่มไม่ได้หรอดูเท่ดี
โค้ชแหม่ม ดูดูดูจะยากไปไหม
อ๋อเหรอคุณแหม่มคุณแหม่ม
อ่า
ค่ะ
คืออ่ะพี่ให้สองคนนี้เขาตั้งคำถามว่าพี่ไปไกลละเกินละเนี่ยเขาเนี่ยมีแววตาอยากจะยังเป็นอยู่นั่น
ค่ะ ค่ะ
ยังมีแววตาอยู่จะเป็นอยู่อายุสุดท้าย
แหละ
ไม่ค่ะ
ที่เขาให้เป็นเท่าไหร่คะ
เริ่มเริ่มคำถามเริ่มจากคำถามนี้ดีกว่านะ
อายุสุดท้ายที่เขาให้เป็นพอดีเจอโค้ชแล้วเผื่อจะมีความหวัง
ดูใกล้เคียง
โอ้โห
เออ
จริงๆแล้วหน้าตาอย่างคุณเก๋นี่เป็นได้สบายเลยนะคะเพราะว่าถ้าให้เดาอายุ
ค่ะ เริ่มมีความมั่นใจละ
แหม่มก็คงเดาว่าน่าจะอยู่สักประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โอ้ย
หรือเปล่าคะ
ค่ะดีใจมาก ดีใจมาก
ไม่กล้าตอบ
ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
จริงๆรายการนี้พี่อ่ะเป็นคนตัดสินใจว่าจะคุยกับแขกให้นานแค่ไหน
เอางี้ดีกว่าค่ะคงต้องเริ่มจากคำถามนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆกว่าคุณแหม่มจะมาถึงวันนี้
ดีใจ อืม
ค่ะ
ชีวิตความฝันหลายอย่างน่าสนใจมากเป็นแอร์อยากเป็นแอร์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยไหมคะ
อืม
ใช่เลยค่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ตอน
คือตั้งแต่เท่าไหร่ถึงค้นพบตัวเอง
ตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะแต่แหม่มจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคือตอนก่อนมัธยมต้นแล้วอย่างเงี้ยประมาณสัก
ค่ะ
อืม
มัธยมต้นเพราะว่าในซอยคือตอนเอ่อเด็กๆใช่ไหมคะแหม่มอยู่ที่เป็นบ้านเอ่อตึกแถวที่ฝั่งธน
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
แล้วก็ในซอยจะมีพี่คนนึงค่ะชื่อเจ๊กิมหง
อ่
ค่ะ
เอ
า
เออนะคะแล้วเจ๊กิม
อทำไมคะ
ค่ะ
หงเขาเป็นแอร์การบินไทยค่ะ
ค่ะ โอ้ย
โอ้
จริงสายการบินแห่งชาติเลยแล้วก็แหม่มก็จะรู้สึกว่า
อืม นั่งมองเขาทุกวัน
เห็น ใช่ค่ะเห็นเจ๊กิมหงแต่งชุดสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งหน้าเนียนแล้วก็ใช่เขาดูดีมากๆใช่เลยค่ะแล้วก็เลยเป็นจุดประกายแรกที่เอ้ย
อืม บุคลิกดี ผมเผ้าเรียบร้อยเนาะ
แหม่มรู้สึกว่าอืมเขาดูดีจังเลยแล้ว
อืม
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบชมเขาอะไรเงี้ยพูดถึงเขาในแง่ดี
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
แล้วก็เลยตอนเลือกสายภาษาตอนที่จะเข้าม
ค่ะ
สี่แหม่มก็เลยเลือกว่าแหม่มอยากที่จะเป็นแอร์โฮสเตสแหม่มจะเรียนสายภาษาค่ะ
ค่ะ เรียนภาษาเรียนพื้นฐานภาษาอะไรคะ
อืมเอกอังกฤษค่ะพี่แอน
เอกอังกฤษเลยอ๋อ
ค่ะ
แล้วก็พอจบจบมัธยมก็ยังมุ่งมั่น
มุ่งมั่นมากค่ะ
แล้วเข้ามหาวิทยาลัยนี่เรียนคณะอะไรคะสอบเข้าคณะอะไร
มุ่งมั่นก็คือแหม่มสอบเทียบได้ตอนม
ค่ะ
ห้าใช่ไหมคะแหม่มก็รู้เลยว่าแหม่มอยากเป็นแอร์เพราะฉะนั้นแหม่มจะต้องเรียนภาษาให้ดี
อ่าค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกภาษา
ค่ะ
ตั้งใจเอ่อเขียนคำศัพท์เขียนอะไรพยายามท่องศัพท์เคร่งมากเพราะรู้สึก
เพื่อการนี้เลยเหรอ
เพื่อการที่จะเข้าคณะศิลปศาสตร์เอกอังกฤษ
โอ้โหธรรมศาสตร์
เพื่อที่จะให้เราได้ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะให้เราฝึกภาษาอังกฤษของเราให้ดีนะคะแล้วก็เราจะได้มีภาษีในการเป็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คืออย่างอย่างหนึ่งนะต้องชื่นชมเขานะ
ค่ะ
เขาอยากเป็นอะไรเขาจะมุ่งมั่นแล้วเขารู้
ตั้งมั่น
ใช
ว่าเขาต้องทำอะไรอ่ะ
่
ค่ะ
อืม
เขาต้องทำอะไรแล้วความรู้สึกไม่เคยเปลี่ยนไง
ค่ะ
เขาถึงแบบไปถึงนะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เรียน
อืม
เรียนภาษา
เอกอังกฤษ
ค่ะ
คือเขาเรียกว่ามี point กับตัว้เองตั้งแต่ยัง่เด็กเมื่อเราสร้าง
โอ ใช
point ของตัวเราไว้ว่าเราอยากที่จะเป็นอะไรในตอนนั้นเราก็จะมุ่งไปทางนั้นได้เลย
อืม
เหมือน
ใช่
ค่ะ
ค้นพบตัวเองเร็วนะคะ
เพราะว่าพี่ว่านะเด็กเด็กเด็กสมัยเนี้ยเออจะ
ค่ะเด็กๆสมัยเนี้ย
ไม่ค่อยนะ
สามวันอยากเป็นอันนั้นอีกสี่วันอยากเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือมัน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 จะแกว่งอะแกว่ง
อยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะแต่
ค่ะ
เออ
ไม่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่หรือไม่ภาษาไม่
ภาษาไม่เก่งค่ะ
ภาษาไม่
เก่ง
ภาษา
เก่ง
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นบ่อยๆนะในยุคนี้
ไม่เก่งเป็นได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
อืม
อาจจะเพราะสำหรับแหม่มใช่ไหมคะคือเป้าหมายในการเป็นแอร์คือส่วนหนึ่งที่เริ่มจากเจ๊กิมหงนะคะและอีกส่วนหนึ่งแหม่มรู้สึกว่าการเป็นแอร์โฮสเตสจะได้รายได้ดี
ค่ะ อ่าค่ะ
เออ
อืมแล้วแหม่มรู้สึกว่าแหม่ม อยากที่จะได้รายได้ตรงเนี้ย
มีสตุ้งสตางค์
ค่ะ
ใช่มาดูแลพ่อแม่
ค่ะ
อยาก
อืม
ท่านโทษนะคะคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรตอนนั้นตอนเรา
ให้ค่ะ ค่ะตอนแหม่มอยู่มัธยมอ่าแรกเลยแรกๆเลยนะคะที่บ้านเคยเป็นร้านขายเออเป็นทำธุรกิจเสื้อผ้าค่ะเย็บ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ผ้าเพราะฉะนั้นแหม่มก็เติบโตมาว่าแบบเอ้ยตัดขี้ได้อะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ค่ะ
ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วยที่บ้านปูผ้าบ้างแล้วก็ต่อมา
อืม
ค่ะ
เศรษฐกิจ
ค่ะ
ล้มที่บ้านก็เลยมา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นร้านขายโจ๊ก
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้
อ
เลิกเลิกกิจการเสื้อผ้าไป
ยค่ะ ค่ะแล้ว
ค่ะ
มาเปิดขายโจ๊ก
ก็มาเป็นร้านขายโจ๊กอืม
พ่อแม่ก็ทำลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะก็คือขายที่หน้าบ้าน
แล้วคุณแหม่มต้องช่วยไหมคะค่ะ
ก็ขายหน้าบ้านเราเป็นตึกแถวอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ตั้งร้านขายโจ๊กอยู่ข้างหน้า
อืม
ค่ะ
แล้วก็คอยทำแล้วก็คุณพ่อก็จะแบบแบบคอยช่วยยกหม้อโจ๊กอะไรที่หนักๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แหม่มเวลาเลิกเรียนกลับมาแหม่มก็จะแบบมาช่วยมัดเอ่อน้ำส้มสายชูอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อตักไปใส่ถุงๆไงเออ
ถุงห่อน้ำส้มใช่ แล้วก็เสิร์ฟโจ๊กอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มัธยมปลายหรือว่าตั้งเข้า
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนมัธยมปลายแล้วค่ะ
มหาวิทยาลัยแล้ว อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
แล้วก็คอยช่วยเสิร์ฟเสิร์ฟ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะสำหรับหม้อโจ๊กจะจำได้เลยว่า
ค่ะ อืม
หม้อโจ๊กใหญ่ใช่ไหมคะและทีนี้เขาต้อง
ค่ะ
อืม
เคี่ยวนานมันก็จะมีแบบก้นหม้อจะเป็นข้าวตังใช่
ค่ะ ก้นหม้อไหม้ค่ะ
ค่ะ
เป็นข้าวไหม้ค่ะคุณเติ่นเออแม่เขาก็จะต้องเออแช่ไว้ตั้งแต่กลางคืน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนตอนเช้าแหม่มก็จะมาเลาะ
อืม
เพราะว่าข้าวตังมันก็จะร่อนออกมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเลาะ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 แล้วก็ล้างแล้วแหม่มก็ค่อยไปเรียนมหาลัย
อ๋อ
อืม
อ๋อต้องตื่นแต่เช้าเลยดิคะ
ฟัง ตลอด
ก็บางทีก็ตื่นสายบ้างไปเรียนสายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะต้องตื่นเช้าหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคอยช่วยเขา
เออเออ ก็คือง่ายๆว่าพอวิกฤตเศรษฐกิจที่บ้านเราก็มีปัญหาเรื่องรายได้เรื่อง
อืม
ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเห็นคุณพ่อแม่ลำบาก
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเนี่ยเป็นหนทางที่จะช่วยได้
เป็นหนึ่งหนทางแล้วก็
อืม
ด้วยความที่แหม่มอยากฝึกภาษาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกทางหนึ่งที่แหม่มช่วยที่บ้านก็คือแหม่มก็แบบจะสอนพิเศษ
ค่ะ
อ๋อ
สอนพิเศษภาษาอังกฤษ
อืมแสดงว่าภาษาดีมากสิ
อ๋อ แสดงว่าฝึกแล้วก็เอาไว้สอนได้ด้วย
ค่ะ
ใช่สอนแล้วก็ได้แปลเอกสารด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อรับแปล
รับแปลเอกสารนะคะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แปลจากอังกฤษเป็นไทยอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีรายได้ตั้งแต่เรียนหนังสือเลย
ตั้งแต่ตอนเรียนมหาวิทยาลัยค่ะก็จะมีรายได้
อ๋อค่ะ
โอ้ขยันมาก
แล้วก็
เนาะ
ขยันมาก
ก็เสร็จพอเรียนจบเรียนจบถึงไปสมัครเหรอคะ
ค่ะก็ตอนยังตอนเรียนตอนเรียนนะคะแหม่มรู้ว่าเออการที่จะเป็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะนอกจากภาษาดีจะต้องบุคลิกดีด้วยต้องแบบกล้าพูดกล้าคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแหม่มก็เป็นเด็กกิจกรรมทำกิจกรรมเยอะทำ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่าค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
กิจกรรมของชมรมโรตาแลกชมรมภาษาอังกฤษแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้แหม่มก็ยังเป็นเด็กกิจกรรมของเอ่อดีแทคอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นดีแทคเขามีโครงการคัดเลือกนักศึกษา
อืม
ค่ะ
จากหลากหลายมหาวิทยาลัยนะคะเข้าไปร่วมทำกิจกรรมแล้วก็จะได้เงินเงิน
ค่ะ
ค่ะ
เดือนด้วย
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะเออแหม่มก็เอาตรงนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายในการ
อ
ค่ะ
ศึกษาของแหม่มแล้วก็พอจบมาปุ๊บเรซูเม่แหม่มก็จะมีเออเรซูเม่คือ
ค่ะ
โอ้ประสบการณ์
ข้อมูล
อ่
เพียบ
ใช
อ๋อมีประสบการ
า
่
ณ์การทำงาน
เพียบอ่ะเอ
ใช่
ค่ะ
อ
ค่ะว่ามีทั้งแบบทั้งที่ทำของ ดี แท็ก ซึ่งก็จะเป็นพวกกิจกรรมเอ่ออาสาพัฒนา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแบบไปอย่างเช่นไปอ่านหนังสือให้คนตาบอด
อื
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ม
ค่ะ
ก็ตัวแหม่มก็อ่ะเป็น member ของ English Club ด้วยแล้วก็เป็น
ค่ะ
อ๋อ
โรตาแลกด้วยเพราะฉะนั้นก็มีมีประวัติที่จะให้
ค่ะ
ให้คณะกรรมการเขาพูดคุยกับเราเยอะค่ะ
อืม
อ๋อ ภาษาดีอย่างเงี้ยฝึกฝนด้วยตัวเอง
ค่ะ
เรียนด้วยตัวเองไม่เคยไปเข้าคอร์สต่างประเทศซัมมงซัมเมอร์อะไรเงี้ย ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยจำได้ค่ะว่าตอนเด็กๆอะค่ะตอนมัธยมสักประมาณม
ค่ะ
สี่ อะค่ะเขาจะมี
ค่ะ
ค่ะ
โครงการ A เอ่อ เอ เอฟ เอส
อ่าฮะ
เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าค่ะ
คุณเก๋
ค่ะเออเคยได้ยินเคยได้ยินนักเรียนแลก
นักเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยน
ใช
เปลี่ยน
่
อืม
คนจะสอบเข้าโครงการนี้เนี่ยต้องเก่งมากนะเก่งภาษ
ใช
อืม
า
่
ใช่ใช่
อืม
ใช่แล้วแหม่มรู้สึกว่า เออเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปเนาะแล้วเราก็คิดว่าเออ
ค่ะ
ค่ะ
ความสามารถทางภาษาเราเราน่าจะสอบได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ รู้สึกว่าเออเกรงใจที่บ้าน
เพราะมันต้องใช้เงินด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
อืมมันต้องใช้ค่าใช้จ่าย
อืม ใช่
ใช่
สูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ค่าใช้จ่ายสูงส่วนหนึ่ง
แหม่ม
ก็เลยก็เลยไม่ได้ไปสอบ
ก็ไม่ไป
คือถ้าสอบสอบมาได้อยู่แล้ว
ถ้าสอบมาได้
สอบอาจจะได้
พี่พี่เชื่อ
เออ
อาจจะน่าจะได้อ่ะ
ว่าได้แน่ๆอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออพี่เชื่อว่าได้แน่ๆแล้วก็คือจะเลือก
<laughs>
อืม
ประเทศไหนก็ได้อ่ะแบบเนี้ยเออ
ค่ะอืม
แต่มัน
เพราะเขาให้เลือกประเทศด้วยใช่ไหมคะว่าอยากไปไหนแล้วก็ไป
ใช่
ใช่
สอบแข่งเอา
ใช่
อือหือ
ค่ะ
เพื่อนสนิทแหม่มก็ได้ไปอย่างเงี้ยแต่แหม่มก็ไม่ไม่ท้อใจนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แหม่มก็รู้สึกว่าโอเคแบบเราไม่ได้ไปเรียนเมืองนอกแต่เราฝึกเองที่บ้านได้
อืมอืม
อืม
ใช่มันคืออยู่ที่ไหนอะไม่สำคัญเท่าที่ว่าเราอะมีวินัยในการที่จะเรียนภาษาไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามีเราอยู่ที่ไหนเราก็ฝึกได้ค่ะ
อืม
อืมค่ะงั้นเป็นเป็นเคล็ดลับให้น้องๆคนอื่นหน่อยว่าวินัยในการเรียนภาษาของของ
อืม ให้น้องๆรุ่นใหม่ๆด้วย ค่ะ
จริงค่ะ
คุณแหม่มเป็นยังไงต้องตั้งวันหนึ่งกี่ต้องท่องศัพท์หรืออะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะแหม่มมีวินัยนะคะจำแหม่มจำได้ว่าตอนแหม่มเอ็นนะคะคุณเกศแหม่มจะแบบเขียนเป็นคล้ายๆกระดาษอย่างเงี้ยค่ะกระดาษเปล่าแล้วแหม่ม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเขียนความหมายของคำศัพท์
ค่ะ
เป็นเซตเลยนะคะเซตแบบความหมายเหมือน
ค่ะ
synonym antonym
โอ้โห
เขียนไว้เป็นเซตเลยค่ะคุณแอน
ค่ะ
เออ
แล้วแหม่มบ้านแหม่มเป็นตึกแถว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแหม่มก็จะแปะไว้ตามข้าง
ค่ะ
อืม
ฝาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอแหม่มจำได้แหม่ม
อืม
ค่ะ
ท่องได้ปุ๊บคือเห็นแล้วจำได้จำความหมายได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าหนึ่งคำอย่างเงี้ยคำว่า
ค่ะ
help แหม่มก็จะจำได้ว่าอ๋อ
ค่ะ
help มากับ assist
ค่ะ
ค่ะ
มากับ favor อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พอแหม่มจำได้หลายๆคำแหม่มก็แกะ
เออ มันเป็นศัพท์ชุดเดียวกันเออ
ใช่ค่ะแหม่มก็แกะออกขึ้นเซตใหม่เขียนคำใหม่
ค่ะ อื
อ่า
ม
ทำเดี๋ยวทำทำอยู่กี่ปีแบบเนี้ย
<laughs> ทำปีหนึ่งค่ะตอนม ห้าตอนที่จะสอบเอ็นนะ
อ
โอ้โห
คะคุณแอนื
ม
อืม
แล้วเลือกคณะศิลปศาสตร์
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
อืม
อืม
จบ
อ่า
จบจริงๆ
อันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จบจริงๆคือ
เออทั้งที่ก็ไม่ นะไม่ได้ไปเรียนเมือง
อืม
ไม่ได้
นอกไม่ได้
อืมอืม
ติว
ติวอะไรฝึกด้วยตัวเองต้องถือว่ามีความมุ่งมั่นมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขยันมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เขาเป็นแอร์จริงเขา <laughs> จะเราเริ่มเขิน
พอพอพอเรียนจบจบ
ค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัย ก็ยังตั้งใจว่าฉันจะเป็นแอร์ ไม่ไม่เปลี่ยนเป้าไม่ไม่แกว่งไม่
ไม่ ค่ะ
ทั้งที่ภาษาเก่งขนาดนี้มันเป็นอย่างอื่นได้นะ
เป็นอย่างทำอย่างอื่นก็ได้นะคะค่ะค่ะ
และและไม่และที่สำคัญอะไรรู้ไหม
อ่า
ค่ะ
คือคุณแหม่มเนี่ยไปดีแท็กไปทำนู่นทำนี่เนี่ยมันต้องมี
ใช่
ค่ะ
คนชวนทำงานอ่ะพี่เชื่อว่ามีคนชวนทำงานเยอะแยะ
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมแต่ไม่แกว่งเลยเหรอ
มันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเออแหม่มรู้สึกว่าแหม่มอยากทำอาชีพนี้งั้นแหม่มจะ
อืม
ค่ะ
เดินสายนี้เพื่อที่ทำ
อืมอืม
แล้วก็คงเพราะอย่างที่แหม่มเรียนให้ทราบนะคะว่าแหม่มมองว่าเออการเป็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะมันมันได้รายได้ที่ดีแล้วแหม่มอยากเอาตรงนี้มาช่วยที่บ้าน
อื
อ
ด้วยอย่างเงี้ย
ืม
ม
ค่ะใช่ไหมคือเหมือนเป้าหมายมันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากเป็นแอร์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราอยากไปเที่ยวหรืออะไรแค่ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
มันคือมันใหญ่กว่าตัวเรา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันใหญ่กว่ากว่าตัวเราอืม
ช่วยที่บ้าน ใช่ นะคะ
คิดถึงครอบครัวมาก่อนไง
อืม
อือหือ
สุดท้ายก็เรียนจบแล้วก็ไปสมัคร
ค่ะ ไปสมัคร
สมัครสายการบินไหนก่อนคะ
ก็คือจริงๆตั้งแต่ก่อนเรียนจบเลยอะค่ะแหม่มก็ยังคุยกับเพื่อนเลยว่าคือ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ขอให้ได้เป็นแอร์ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนใกล้ๆจะจบเขาก็เริ่มมีเปิดรับฉะนั้นสองสาย
ค่ะ
เออ
การบินที่แหม่มสมัครตอนแรกก็คือ Japan Airlines
ค่ะ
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 นะคะแล้วก็ Gulf Air Japan Airlines ที่เมื่อกี้คุณคุณตุ่นเพิ่งพูดถึงค่ะที่
ตวนบอก
ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ Gulf Air ค่ะก็สมัครไปสองที่
ค่ะ
อืมแล้วได้
อืม
Japan Airlines
ได้จะเป็นอะไร
ได้ทั้งสองที่ค่ะ
ได้ทั้งสองที่แล้วทำไมถึงเลือก
อ๋อได้สองที่เลย
Japan Airlines คะ
ก็คงเพราะแบบเราคุ้นกับแบบว่าคนเอเชียวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้า
คนเอเชีย อืมอืม
ค่ะ
Gulf Air มันจะต้องไป
ค่ะ
base อยู่ที่บาห์เรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องไปอยู่ที่นู่นค่ะแต่ว่าเจแปนอยู่ที่นี่นี่ค่ะ
แล้วตอนนั้น ใช่ค่ะ base
จะไกลคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
กรุงเทพ
ไปนิดนึง
อืม
ใช่แล้วก็ยัง
อืม
ค่ะ
แบบไม่ค่อยได้ไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เด็กจบใหม่แล้วก็เอองั้นเราขออยู่เมืองไทยก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
นั่นแสดงว่าสอบติดตั้งแต่ก่อนเรียนจบ
รู้สึกอุ่นใจ
ใช
ค่ะ
แล้วแล้วพอได้ไปฝึกบินเนี่ยมีปัญหากับเรื่องการเรียนไหมคะหรือต้อง
่
drop ต้องอะไรไว้ไหมคะหรือว่าจบพอดี
อ๋อ ได้จบ
ช่วงจังหวะพอดี
ใช่ค่ะเป็นจังหวะที่จะจบพอดีอะค่ะแล้วก็รอ
อ๋อ อ๋อ
train หน่อยอะค่ะเพราะว่าแหม่มจบตอนเดือนสี่ใช่ไหมคะคุณเอ่อพี่แอน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียก train นะคะแหม่มตอนเดือนแปดก็คือในช่วงสามสี่เดือนนั้นแหม่มก็ยังสอนพิเศษภาษาอังกฤษของแหม่มอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อก็ยังสอนพิเศษต่อเนื่อง
อืม
ใช่
มาสอนเด็กชั้นไหนคะ
ใช่ ค่ะสอนมัธยมต้นค่ะที่โรงเรียน
โอ้เด็กโตเลยนะคะอ่าอ่า
ค่ะ เป็นพวกโรงเรียนสอนพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่จะแบบสอนสองอ่าวันหนึ่งสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปสอนเสาร์
ค่ะ
อืม
อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม ต้องทำงานไปด้วย
ค่ะ
เรียนไปด้วยก็มุ่งมั่นว่าจะเป็นแอร์เนี่ยถามจริงลำบากไหมสมัยเรียนอะถามจริงๆ
ค่ะ
เหนื่อยไหม
อืม เหมือนตอนนั้นเราเด็กนะคะแล้วเราก็สนุกใช่
พลังเยอะ
energy เยอะไงคะพลัง
อ๋อพลัง
ใช
เยอะค่ะ
เยอะ
่ค่ะ
ทำทุก
อืม
เออ
อย่างได้ไปพร้อมๆกันแหละเพราะว่าเราก็มีความตั้งมั่นของเราในตอนนั้นแล้ว
อืม ใช่
อืม
ค่ะ
เข้าไปเป็น
อืม
แอร์ไป train ไปทำหลายๆอย่างจนจนได้เริ่มบิน ในครั้งแรกต้องบอกว่าจริงๆแล้วการเป็นแอร์เนี่ย เป็นอย่างที่ตัวเองฝันเอาไว้ไหมคะ
อื
คือคิดเอาไว้ไหมคะว่าจะต้องทำ
ม
ต้องเจออะไรบ้างอืม
อะไรบ้างต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วสิ่งที่เจอเป็นยังไงแล้วมีวิธีการในการแก้ไขแต่ละปัญหายังไง
อื ม แหม่มว่าพอไปเจอของจริงอ่ะ มันดียิ่งกว่าที่เราคิดไว้อะ
อ๋อเหรอ
อื
อืม
ม
<laughs> จริงๆค่ะ
ยังไงอะคะ
มันมันมันยัง
ค่ะ
เออ
ไงคะ
ยังไงคะ
อาจจะแบบเอ่อตอนก่อนเป็นแอร์อย่างเงี้ยแหม่มก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะนะคะว่าเออว่าเวลาที่เราแบบเราทำอะไรให้ใครแล้วเวลาเขาขอบคุณหรือว่าแบบเวลาที่ผู้
ค่ะ
เขาส่งยิ้มให้หรือนะ
โดยสาร ใช่ผู้โดยสารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
เออแต่ญี่ปุ่นเขาเป็นคนสุภาพไง
อ่า
สุภาพมาก
โค้งโค้ง
ค่ะ
อืม
โค้งโค้งอยู่นั่นแหละเออใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็สุภาพแล้วเขาแบบส่งยิ้มให้เราขอบคุณเราเนี่ย
สุภาพมากใช่ขอบคุณอืมคือ
แค่นั้นดีใจแล้ว
คือเวลาตอนตอนเวลาที่ผู้โดยสารจะลงใช่ไหมคะเราจะยืนอยู่
อืม
ค่ะ
ที่ประตูเครื่อง
ค่ะ
แล้วคนเป็นร้อยที่เดินผ่านเราทุกๆคนแบบขอบคุณขอบคุณแบบอาริกาโตโก
ค่ะ
เออเออ
ไซมัส
ค่ะค่ะ
โค้งแล้วโค้งอีกใช่
ขอบคุณมันแบบ
ค่ะ
เฮ้ย
อ่ารู้สึกด
เออฉันเออีฉันทำดีขนาดนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกดี
อืม อืม แล้วแต่ว่าในทางกลับกัน
ค่ะ
อืม
มันก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะไม่ได้เชื้อชาติเดียวที่ขึ้น
จริง
ใช
เครื่องอ่ะ
่
จริง
เจอแบบ
ในร้อยมันต้องมีสักหนึ่งสักสองสักสามบ้างอืม
แย่สุดๆเนี่ย เจอบ่อยไหมคะ
ค่ะ
มีเจอบ้างค่ะคุณแอน